ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณวัดบางนานอกเขตบางนากรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา 8:25 น.ของวันที่ 29 ตุลาคม 2554 ซึ่งในวันนี้ระดับน้ำมีระดับที่สูง สังเกตที่ศาลาริมแม่น้ำจะเหลือบันไดอีกเพียงหนึ่งขั้นเท่านั้น จะเป็นระดับน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่รอบๆของศาลา เราก็จะเห็นว่าในวันนี้ชายขอบของศาลานั้นระดับน้ำท่วมจนมิด